สปอยนิยายจีน พานพบอีกครายามบุปผาโปรยปราย ตอนที่สี่ วันที่สิบห้า ดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออก ลอยอยู่เหนือภูเขา ประหนึ่งหยกประดับทรงกลม ฉาบประกายอาบไล้ทั่วพื้นดิน ยิ่งทำให้ในเขาทวีความเงียบเหงาวังเวง ธารมังกรโฉด ปรากฏเงาสะท้อนของดวงจันทร์หม่นเศร้า และท้องฟ้ากระจ่าง ราวกับมีอีกโลกหล้าหนึ่งซ่อนตัวอยู่เบื้องใต้ คนสองคนนั่งขัดสมาธิสนทนาอยู่ริมฝั่ง มีเพียงไปหลิงนอนหงายมองแสงจันทร์อยู่กลางธารน้ำ ไม่รู้กำลังคิดอะไร คืนนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาด มันจะออกมาดูดกลืนพลังจันทรา หากมันไม่ออกมาเล่า เช่นนั้นก็ล่อมันออกมา เหวินซิ่นกล่าว ในเมื่อระฆังเทพอยู่ใต้ธารน้ำ ย่อมถูกมันเก็บซ่อนไว้ ไปหลิงสืบพบรังของมันแล้ว ขอเพียงเราล่อมันออกมาถ่วงเวลาระยะหนึ่ง ไปหลิงก็สามารถอาศัยโอกาสนี้ตามหา หงหนิงลอบยิ้มขมขื่น เอ่ยอย่างยอมรับชะตากรรม พลังฤทธิ์ของอาจารย์จะทำให้มันตกใจหนีเตลิด ดูท่าคงต้องเป็นข้ารับหน้าที่เป็นเหยื่อล่อ เมื่อเห็นสีหน้าเช่นนี้ของนาง เวินซิ่นอดยิ้มไม่ได้ มังกรชั่วกินคนเป็นอาหาร สัมผัสถึงพลังปานมนุษย์ได้มากที่สุด ประเดี๋ยวเจ้าลงน้ำล่อมันขึ้นมา เพียงใช้กระจกส่องมัน จากนั้นไล่คาถา เช่นนี้ก็จะปลอดภัย ก่อนไปหลิงหาระฆังใบนั้นพบ ข้าจะล่องหน หากไม่มีอะไรผิดพลาด จะไม่ปรากฏกาย หงหนิงก้มหน้ามองกระจกในมือ นี่คือกระจกส่องมารที่เหวินซิ่นใช้พลังฤทธิ์หล่อขึ้น ก่อนหน้านี้เคยใช้หลายครั้ง ไม่นับว่าแปลกหน้า นางจึงพยักหน้า ทราบแล้ว เหวินซิ่นลุกขึ้นพร้อมกำชับ ล่าช้ามากแล้ว ไปหลิง เจ้าจงเก็บพลังฤทธิ์ชั่วคราว ป้องกันมังกรชั่วรู้ตัว ไปหลิงตอบรับ ร่างกายค่อยๆโปร่งแสง อันตรธานไปในน้ำ หงหนิงมองธารน้ำที่นิ่งสนิท หวนนึกถึงเหตุการณ์ครั้งถูกมังกรโฉดจับตัว พลันขนลุกชัน เหวินซิ่นดึงนางลุกขึ้นจากพื้น เอ่ยปลอบ แม้ข้าจะล่องหน แต่ก็คอยดูเจ้าอยู่ตลอด หงหนิงปัดเสื้อผ้า ยิ้มบาง อาจารย์วางใจเถิด นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ครานี้เหวินซิ่นสะบัดแขนเสื้อเร้นกาย อากาศในเดือนห้า ธารน้ำกลับมีไอเย็นเยือกลอยขึ้นมา หงหนิงค่อยๆลงไปในน้ำ ปกติเคยเห็นเหวินซิ่นจับปีศาจไม่รู้กี่ครั้ง แต่อย่างมาก นางก็แค่ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ กล่าวตามจริง นี่เป็นครั้งแรกที่นางรับบทตัวเอก ในใจไม่มั่นใจแม้แต่น้อย อีกทั้งเหตุการณ์ใต้น้ำคราวก่อนก็สะเทือนขวัญ เดิมนางก็หวั่นใจ ลักษณะของมังกรโฉดตัวนั้นยังวนเวียนอยู่ในหัว ไล่อย่างไรก็ไม่ไป เมื่อลงน้ำก็ถึงกับตัวสั่นเทิ้มจนเกือบสำลัก คลื่นน้ำนุ่มนวลละลอกหนึ่งพลิ้วกระเพื่อม โอบอุ้มตัวนางแผ่วเบา กลัวอะไรเล่า น้ำเสียงราบเรียบ กลับอ่อนโยนกว่าปกติอย่างยิ่ง เมื่อรู้สึกได้ว่าเขาอยู่ข้างกาย หงหนิงพลันอุ่นใจ ความหวั่นกลัวอันไร้เหตุผลคลายลงไม่น้อย ข้าไม่เป็นอะไร ท่านรีบซ่อนตัวเถิด นิ่งเงียบครู่หนึ่ง มันจะมาแล้ว เจ้าระวังด้วย คลื่นน้ำนั้นดันตัวนาง ก่อนจะอันตรธานไป มิอาจรู้สึกได้อีก มาแล้วหรือ หงหนิงตั้งสติ จับจ้องผิวน้ำเขม็ง ไม่ช้าไม่นาน กลางธารน้ำพลันปรากฏเกลียวคลื่น สะท้อนประกายระยับใต้แสงจันทร์ เพียงครู่เดียวก็บังเกิดฟองพร้อมเสียงคลืนคลาง กลิ่นอายปีศาจรุนแรงเสียจนแม้แต่มือใหม่เช่นนางยังรู้สึกได้ ใต้น้ำ อันตรายกำลังคืบคลานเข้ามา หนึ่ง สอง สาม หงหนิงนับเลขในใจ คาดว่าน่าจะเป็นเวลานี้ จึงดีดตัวอย่างว่องไว คราวนี้เดิมนางก็อยู่ตรงจุดน้ำตื้น จึงโดดขึ้นฝั่งได้อย่างรวดเร็ว มีเสียงดังสนั่น เงาดำเงาหนึ่งโผล่ขึ้นจากน้ำ บังเกิดละอองน้ำสาดกระเซ็น ร่างยาวเหยียดพุ่งโผนตรงมา หงหนิงเตรียมพร้อมอยู่แล้ว พลันกลิ้งตัวหลบ ฉวยคว้ากระจกส่องมารที่วางอยู่บนพื้นขึ้นมากอดแนบอก มังกรโฉดยืดตัวสูงชะลูด ทำท่าจะพุ่งกระโจน หงหนิงยันเข่าลงข้างหนึ่ง สองมือกอดกระจกในอ้อมแขนแน่น เพียงรอมันขึ้นฝั่ง จะได้หันกระจกส่อง จากนั้นจะร่ายคาถาเชิญขุนพล สิ่งที่ปีศาจประเภทนี้กลัวที่สุด ก็คืออัศนีสวรรค์เก้าชั้นฟ้า เนื่องจากอัศนีสวรรค์จะทำให้จิตวิญญาณของพวกมันแตกซ่าน ถือเป็นทัณฑ์สวรรค์ที่สำเร็จโทษพวกมัน แม้พลังฤทธิ์อันน้อยนิดของนาง มิอาจอัญเชิญขุนพลเทพอัศนีลงมา แต่หากจะก่อเสียงฟ้าผ่าข่มขู่ก็นับว่าทำได้อยู่ ทว่ามังกรโฉดก้มมองนางครู่หนึ่ง จู่ๆก็หดตัวกลับลงไปในน้ำ หงหนิงประหลาดใจ ที่แท้มังกรโฉดจำนางได้ มันเคยพลาดท่ามาก่อน ไม่รู้ยอดฝีมือที่ช่วยชีวิตนางคราวก่อนยังอยู่หรือไม่ จึงไม่กล้าขึ้นฝั่งส่งเดช เพียงผลุบๆโผล่ๆอยู่ในน้ำ กระพริบดวงตาวาววาบคล้ายกำลังสังเกตการณ์ หนึ่งมนุษย์ประจันหนึ่งมังกร สุดท้ายมังกรโฉดคล้ายสิ้นความสนใจในตัวนาง มุดหัวลงไปใต้น้ำ หงหนิงถอนใจโล่งอกแผ่วเบา แต่แล้วก็พลันร้อนใจ ไปหลิงเข้าไปหาระฆังเทพในรังของมัน หากมันกลับไปตอนนี้ ไม่แน่อาจจะปะทะกัน ต่อให้ไปหลิงไม่กลัวมัน แต่การลงมือคืนนี้ก็จะเสียแรงเปล่า ทำให้มันรู้ว่าพวกเขาทั้งสามพุ่งเป้าไปที่ระฆังเทพ คราวหน้าจะล่อมันออกมาเพื่อผนึกกำลังก็ยิ่งยาก ไม่มีเวลาคิดอะไรมาก นางผุดลุกขึ้น เดินกลับไปยังริมธารน้ำ ธารน้ำสงบเงียบไร้คลื่น มีหยกประดับทรงกลมสีขาวนวลจมอยู่เบื้องใต้ หงหนิงโน้มตัวมองผิวน้ำ ลังเลว่าจะลงไปล่ออีกครั้งดีหรือไม่ ชั่วขณะที่นางใจลอย พลันได้ยินเสียงดังสนั่น คลื่นยักษ์ผุดพุ่งราวท่อนเสาสูงตระหง่าน สาดกระเซ็นจนนางเปียกโชกไปทั้งตัว มังกรโฉดก็รู้จักเล่นสกปรก หงหนิงตกใจยิ่ง ถูกน้ำสาดเข้าตาจนมองไม่เห็น ในใจรู้ทันทีว่าไม่ได้การ จึงกลิ้งตัวไปกับพื้นเพื่อหลบหลีก มังกรโฉดแน่ใจว่ารอบด้านปลอดคน มันมั่นใจไร้พลั่นพรึง โผลพุ่งจากน้ำขึ้นมาบนฝั่ง ตัวของมันยาวเกือบสามจัง เกล็ดและกรงเล็บต้องแสงจันทร์ส่องสะท้อนทอประกายวาววับ รอบด้านมีไอหมอกสีดำเบาบางโอบล้อม ไม่รอให้หงหนิงหอบหายใจ มันก็กระโจนเข้าใส่อย่างดุร้าย เมื่อพลาดเป้าหลายครั้ง ก็ตัดสินใจขดตัวเป็นวงกลม ล้อมนางไว้ตรงกลาง ก่อนจะหดตัวเข้าหากันอย่างคลึ้มอกคลึ้มใจ ตัวของมันหนาเท่าถังน้ำ เกล็ดทั่วตัวสั่นกลาว หงหนิงเห็นแล้วขนลุกขนชัน รีบชูกระจกส่องมาในอ้อมแขน พลางเริ่มร่ายคาถา เหนือศีรษะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแว่วเสียงฟ้าร้องคลืนคลาง ในค่ายกลไกลออกไป เหวินซิ่นเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว จึงเก็บกระบี่ช้าๆ เมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้อง มังกรโฉดมีท่าทีหวาดกลัวดังที่คาด มันเลิกสนใจหงหนิง ร้อนรนฟุบหัว ขดตัวเป็นวงกลม ไม่กล้าขยับเข้าใกล้ หงหนิงไม่มีเวลาเช็ดเหงื่อ นางรวบรวมสมาธิร่ายคาถา การใช้จิตวิญญาณของมนุษย์ฝึกปลือไข่มุกวิญญาณ สามารถทำให้ตบะแก่กล้า มังกรโฉดทำใจไม่ได้ หากต้องกลับไปมือเปล่า มันทำท่าจะขยับเข้าไปทำชั่ว แต่ก็กลัวนางจะเรียกอัศนีสวรรค์มาจริงๆ ชั่วขณะนั้นได้แต่ส่ายหัวส่ายหางอย่างกระสับกระส่าย ครู่ใหญ่ผ่านไป ในที่สุดพลังฤทธิ์ของหงหนิงก็ถดถอย เสียงฟ้าร้องแผ่วค่อยลง เมื่อสังเกตว่าสายฟ้ามิอาจทำอันตราย มังกรโฉดค่อยๆบังเกิดความกล้า คืบคลานเข้าใกล้นาง หงหนิงสะบัดมือ แสงสีทองกระพริบผ่าน เป็นกระจกส่องมานั่นเอง มังกรโฉดตกตะลึงอึ้งงัน ไม่รู้ว่าไปหลิงไปนานเช่นนี้ หาระฆังเทพพบแล้วหรือไม่ แม้หงหนิงมีสีหน้าเยือกเย็น ทว่าในใจกลับร้อนรน จับจ้องมังกรโฉดไม่วางตา ไม่กล้าประมาทแม้เพียงขณะหนึ่ง โชคดีที่มีกระจกส่องมารอยู่ในมือ มันจึงไม่กล้าทำอะไรชั่วคราว น่าจะถ่วงเวลาไปได้สักพัก ขณะที่นางลอบคาดการ มังกรโฉดเบื้องหน้าก็ส่ายหัวไปมาอย่างหงุดหงิดงุนงาน ประกายสีทองนุ่มนวลส่องสว่างมาจากเขาซ้ายของมังกร นั่นอะไร หงหนิงสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ รู้สึกระแวงสงสัย ประกายสีทองเริ่มจากจุดเล็กจิ๋ว กระพริบวูบหลายๆครั้งดังหิ่งห้อย ฉับพลันนั้นก็พองขยายหลายเท่า สะท้อนทั่วสารทิศ ฉาบประกายเจิดจ้าบาดตา จนรอบด้านสว่างไสวดุจกลางวัน ท่ามกลางประกายสีทอง กระจกส่องมารหมองลงถนัดตา อาศัยแสงสว่างมองเห็นสิ่งที่อยู่บนเขามังกรชัดเจน หงหนิงใบหน้าเผือดซีด ปากร้องตะโกน ระฆังเทพ ระฆังเทพอยู่บนเขามังกร ที่แท้ระฆังเทพ เดิมเป็นของวิเศษบนสวรรค์ สามารถหดขยาย บัดนี้ถูกมังกรชั่วย่อส่วนเสียบไว้บนเขา มิน่า ไปหลิงถึงไม่กลับมาเสียที เพราะสิ่งล้ำค่านี้ไม่ได้อยู่ในถ้ำแต่แรก แต่อยู่บนตัวของมัน เหวินซินซึ่งอยู่ไกลออกไป นึกไม่ถึงว่าจะประสบเหตุไม่คาดฝันเช่นนี้ อารามตกใจไม่มีแก่ใจคำนึงถึงสิ่งอื่น เขารีบยกเลิกค่ายกลวิเศษ ปากท่องคาถา มือซัดกระบี่ฟันใส่มังกรโฉด กระบี่เหาะไปครึ่งทาง แต่แล้วคล้ายพุ่งชนกำแพงล่องหน กระเด้งหล่นลงพื้น หนวดมังกรขยับส่าย ลิ้นสีแดงสดเคลื่อนเข้าใกล้ ไม่อยากเชื่อว่าตนจะย้อนเวลาฝ่ามิติ เพื่อมาเป็นอาหารของมังกร หงหนิงไม่รู้ว่าควรจะร้องไห้ หรือควรจะหัวเราะดี ครั้นเห็นว่าตนหลบหลีกไม่ทัน จึงตัดสินใจหลับตาลง ชั่วขณะที่นางปิดเปลือกตา ทันใดนั้น ข้างหูแว่วเสียงฟ้าร้องอันสะเทือนเลื่อนลั่น เสียงกำปนาตดังสนั่นจนสติพลาเลือน ถึงขั้นรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า พื้นดินใต้ฝ่าเท้าสั่นกราว เสียงอะไร หงหนิงยังไม่ทันได้สติ จู่ๆรอบด้านก็หวนสู่ความเงียบสงัด เงียบสงัดจนน่าแปลกใจ เงียบงันจนน่าขนลุก หรือนางอยู่ในท้องมังกร ครู่ใหญ่ผ่านไป หงหนิง หงหนิง มีคนเรียกนางเสียงเบา มิได้ถูกกิน ได้ยินเสียงเรียกอันคุ้นเคย หงหนิงลืมตาขึ้นอย่างหวาดหวั่น พบว่าตนยังยืนอยู่ที่เดิม เหวินซินซึ่งอยู่ข้างกายมีสีหน้ากังวล หน้าผากมีเหงื่อไหลซึม เบื้องหน้าปรากฏระฆังสำริดขนาดเท่ามนุษย์ ลักษณะวิจิตรโบราณโอบล้อมด้วยรัศมีมงคล เปล่งประกายทองอล่ามงามจลัด บนระฆังสำริดมีคนผู้หนึ่งยืนอยู่ และโดยไม่คาดคิด มังกรตัวนั้นหายไปแล้ว เมื่อเห็นนางปลอดภัย เหวินซิ่นถอนใจโล่งอก เช็ดเหงื่อบนหน้าผาก หันไปคำนับคนบนระฆังอย่างอ่อนน้อม เป็นบุญที่ได้รับความช่วยเหลือจากท่าน ขอเรียนถามนามอันสูงส่งของท่านเซียน คนผู้นั้นเยาว์วัยยิ่ง สวมชุดหลวมยาวสีเหลือง หน้าตาหล่อเหลา เพียงแต่ดวงตาอย่างไรก็เบิกไม่โต ดูซึมกระทือคล้ายยังไม่ตื่นดี มิกล้า เสี่ยวเซียน เป็นเพียงผู้ควบคุมเวลาแห่งประตูสวรรค์ทักษิณ เนื่องจากเผลอหลับไปชั่วขณะ จนลืมแจ้งเวลา ส่งผลกระทบต่อการใหญ่ของตี้จิน จึงถูกลดขั้นลงมาโลกมนุษย์ ปกครองเจ้าที่ของที่นี่ ที่แท้เป็นเทพเซียนผู้ง่วงเหงาหาวนอน ที่ถูกลดตำแหน่ง หงหนิงทนไม่ไหวถามว่า มังกรตัวนั้นเล่า กล่าวถึงมังกรตัวนั้น เซียนระฆังเอ่ยอย่างหงุดหงิด ข้าเพียงหลับไปครู่หนึ่ง ใครจะคิดว่าเดรัจฉานตัวนี้กลับโผล่ออกมาทำชั่ว โชคดีที่ข้าตื่นทันเวลา สิ้นประโยคก็เหาะขึ้นพร้อมระฆัง เบื้องใต้พลันปรากฏงูดำขนาดเล็กตัวหนึ่ง ขดตัวกลมดิก ซุกหัวมิดไม่กล้าสู้หน้าคน หงหนิงเอ่ยถามอย่างสงสัย ท่านหลับไปนานเท่าใด เซียนระฆังตอบ สับประงกไปชั่วครู่ เพียงสี่ห้าสิบปี หงหนิงนิ่งอึ้ง ขอบคุณสร้างเซียนที่ช่วยเหลือ เซียนระฆังสีหน้าไม่ดี ข้ายังฝึกไม่ถึงขั้นสร้างเซียน หงหนิงรู้ตัวว่าพลั้งปาก จึงไม่กล้ากล่าวอะไรอีก เซียนระฆังพลันรู้สึกเบื่อหน่าย อ้าปากหาว ก้มหน้าดุด่างูน้อยตัวนั้น เดรัจฉาน คราแรกข้าเห็นว่าเจ้าน่าสงสาร จึงมีน้ำใจช่วยเจ้า ไม่นึกว่าเจ้าจะกล้าก่อกรรมทำชั่ว ต้องลงโทษเจ้าด้วยอัศนีสวรรค์แล้ว งูน้อยได้ยินดังนั้นก็ตัวสั่นเทา ค่อยๆเลื้อยมาหยุดหน้าหงหนิง ทำตาละห้อยมองนาง ท่าทางน่าสงสารยิ่ง เหวินสิ้นสายหน้า เดิมเลือกวิธีอันตรายเช่นนี้ ก็เพราะต้องการผนึกกำลังมัน ไม่ต้องการทำลายตบะของมัน บัดนี้เห็นเจ้าตัวน้อยเป็นฝ่ายเข้ามาขอร้อง หงหนิงบังเกิดความเห็นใจ ทอดถอนใจ เจ้าใช้กำลังยึดครองดวงวิญญาณของมนุษย์เหล่านั้น เพื่อฝึกปลือไข่มุกวิญญาณ จะยอมปล่อยดวงวิญญาณเหล่านั้นหรือไม่ งูน้อยพยักหน้ารัวเร็ว หงหนิงจึงหันไปหาเซียนระฆัง มันเองก็บำเพ็ญตบะไม่ง่าย หากท่านผนึกกำลังมันได้ อย่าให้มันออกมาทำร้ายผู้คนอีกเป็นพอ เอาเถิด เซียนระฆังยกมือ เรียกงูตัวนั้นเข้าไปในแขนเสื้อ ก่อนจะอ้าปากหาว ข้าจะกลับไปนอนแล้ว หวังว่าตื่นมาคราวหน้าจะได้พบเจ้าอีก สับประงกชั่วครู่ก็นานถึงสี่ห้าสิบปี คราวหน้าเขาต้องการพบตน เกรงว่าคงต้องไปหากับพญายมแล้ว หงหนิงไม่รู้ว่าควรร้องไห้หรือควรหัวเราะดี ท่านไม่กลับวัดหรือ หลวงจีนเหล่านั้นต่างเฝ้ารอพบท่าน เซียนระฆังเอาแต่สั่นศีรษะ อย่างไรที่นี่ก็เงียบสงบ ที่นี่เงียบสงบ เงียบสงบ เหมาะแก่การนอนหลับ ที่แท้เทพเซียนก็ลอบเกียจคร้านเช่นกัน เดิมหงหนิงก็ไม่ได้ใฝ่ฝันในวิถีแห่งเซียนมากนัก จึงไม่กลัวเขาโกรธ ในเมื่อท่านมาปกครองเจ้าที่ของที่นี่ ทางที่ดีควรนอนให้น้อยจะได้ไม่เสียงาน หากข้าไม่นอนได้คงเป็นสร้างเซียนไปนานแล้ว เซียนระฆังไม่ถือสาความเถระตรงของนาง หันไปกล่าวกับเหวินซิน เจ้ามีความตั้งใจจริงในการบำเพ็ญเพียร หากยึดมั่นเช่นนี้สืบไป แม้ไม่แน่ว่าจะสำเร็จเป็นเซียนด้วยร่างมนุษย์ได้ แต่การจะได้ลงบันทึกในทะเบียนเซียนก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เหวินซินเอ่ยอย่างยินดี ขอบคุณท่านเซียนที่ชี้แนะ เซียนระฆังพยักหน้า พาระฆังใบนั้นเหาะกลับธารน้ำช้าๆ จากนั้นคล้ายนึกอะไรขึ้นได้ หันกลับมามองหงหนิง ภายหน้าได้พบจงเทียนหวัง ฝากทักทายท่านแทนเสี่ยวเซียนด้วย หงหนิงชะงัก จงเทียนหวัง เซียนระฆังกระพริบตาให้นาง ผู้ปกครองศูนย์กลางสวรรค์ การก่อนเจ้าไปร่วมงานพร้อมท่านไม่ใช่หรือ เมื่อครู่เกือบจำเจ้าไม่ได้ อาจเป็นเพราะง่วงงุนเกินทานทน จึงไม่รอให้หงหนิงเอ่ยถาม เขาก็เคลื่อนลงไปใต้ธารน้ำพร้อมระฆังใบนั้น ธารน้ำแยกตัวออกจากกันโดยพลัน และเพียงชั่วครู่ก็รวมผสานดังเดิม แสงสว่างหายไป ธารมังกรโฉดหวนสู่สภาพเดิม สงบเงียบไร้คลื่นลม ปรากฏเงาสะท้อนของดวงจันทร์เต็มดวง กลับกันเถิด ไปหลิงยืนอยู่บนฝั่งตั้งแต่เมื่อใดไม่รู้ โชคดีที่ปลอดภัย เหวินซินผ่อนลมหายใจยาว มองหงหนิง เจ้ารู้จักเทพเซียนท่านนี้หรือ หงหนิงส่ายหน้าอย่างงุนงง ใคร่ครวญอย่างไรก็หาคำตอบไม่ได้ ฟังจากวาจาของเซียนระฆัง ไม่น่าเชื่อว่าตนกับเขาจะรู้จักกัน ทว่าในห้วงคำนึงหาได้มีความทรงจำเกี่ยวกับเทพเซียนผู้นี้แม้เพียงนิดไม่ ตนเคยติดตามจงเทียนหวังอะไรนั่น ไปพบเขาตั้งแต่เมื่อใด ตำหนักทองอลาม หอสูงตระหง่าน วิมานงามตระการ ทำนองสวรรค์แว่วลอย ไอละมุนโอบล้อม ดอกบัวหลายดอกในสระธาราหยกชูช่อสร้าง เปล่งประกายเรืองรอง ขอบฟ้าไกลออกไป เมฆมงคลก้อนหนึ่งลอยมา ชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนอยู่บนก้อนเมฆ ชุดผ้าไหมปักลายพลิ้วไสวตามแรงลม เขาหล่อเหลางามสง่าหาใดเปรียบ เมื่อมองไกลๆยิ่งเห็นดวงหน้างามกระจ่าง ในตาหงเปี่ยมความรู้สึก หญิงสาวสองนางแยกยืนซ้ายขวาอยู่ด้านหลังเขา ล้วนมีรูปโฉมงดงามราวดอกไม้แรกแย้ม ก้อนเมฆหยุดลงข้างสระทาลาหยก เขาสั่งให้หญิงสาวทั้งสองอยู่รอ ตนเดินไปตามระเบียงวนเพียงลำพัง เทพเซียนหลายตนกำลังล้อมวงอยู่บนหอสุยซิน สองผู้อาวุโสกำลังเล่นหมากล้อม เมื่อเห็นเขาก็รีบลุกขึ้นคำนับ ตี้จินบ่นถึงบ่อยครั้ง ในที่สุดจงเทียนหวังก็แวะมา จินซิ่วยิ้มน้อยๆ จินซิ่วเป็นผู้มีความผิด หาใช่จงเทียนหวังไม่ ทุกท่านยกย่องเสี่ยวเสินเกินไปแล้ว ผู้อาวุโสผมขาววางหมาก ยิ้ม จุนเสินบำเพ็ญเพียรสำเร็จ ช้าเร็วย่อมกลับไปปกครองศูนย์กลางสวรรค์ ใหญ่จึงต้องถ่อมตน จินซิ่วไม่เอ่ยมากความ ในตำหนักชิงจวินเกิดเรื่องบางอย่าง มิสู้กลับไปโดยเร็ว ผู้อาวุโสผมขาวได้ยินดังนั้นก็อึ้งไป รีบก้มหน้านับนิ้วทำนาย พลันตกใจหน้าถอดสี มัวแต่เล่นหมากล้อมจนเกือบก่อหายนะ โชคดีที่จุนเสินกล่าวเตือน สิ้นคำก็หันไปหยิบแส้คู่กาย บอกลาบรรดาเทพเซียน แล้วก็พาเด็กรับใช้ขี่เมฆจากไปอย่างเร่งรีบ จินซิ่วถามบรรดาเทพเซียน ตี้จินอยู่หรือไม่ บรรดาเทพเซียนยังไม่ทันเอ่ยตอบ ด้านข้างก็ปรากฏคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา ผู้ที่เดินนำหน้าคือชายชราร่างสูงใหญ่ สวมชุดแดงสายคาดเอวหยก หน้าขาวเคราเงิน ท่วงท่าหน้าเกรงขาม เมื่อเห็นจินซิ่วก็ยิ้มกว้าง ข้านึกว่าใคร ที่แท้ก็จงเทียนหวัง จินซิ่วยิ้มตอบ เป็นเพียงเทพมีความผิดเท่านั้น ไม่ได้พบเป่ยเจี้ยหวังเสียนาน เป่ยเจี้ยหวังถาม ตีจินเรียกพบหรือ จินซิ่วพยักหน้า ตีจินอยู่ที่หอตำราสวรรค์ เมื่อครู่ยังเอ่ยถึงจุนเสิน ท่านรีบเข้าไปเถิด น้ำเสียงไพเราะรื่นหู ผู้กล่าวเป็นสตรีด้านหลังเป่ยเจี้ยวหวัง นางสวมชุดสีขาวราวหิมะ รูปโฉมงดงาม ท่ามกลางความงามพิสุทธิ์แฝงไว้ซึ่งความยวนตา ที่ไร้การปรุงแต่งสามส่วน จินซิ่วอมยิ้ม ขอบคุณเทียนหนี่ที่บอกกล่าว เทียนหนี่เม้มปากยิ้ม เบือนหน้าเล็กน้อย อากับกิริยาโดยไม่ได้ตั้งใจนี้ เมื่อนางกระทำกลับดูล้ำเสน่ห์อย่างที่สุด จินซิ่วอำลาบรรดาเทพเซียน สะบัดแขนเสื้อแผ่วเบา ก้าวตรงไปยังหอตำราสวรรค์ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ